คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ด จะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มารอบนี้อยู่กับผมในช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์กันอีกแล้วเพื่อนๆนะในช่วงสายๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูกลุ่มกันสักหน่อย นี่นะผมแจ้งเข้าไปนะครับ ช่วงคือ 8:45 ถึง 9:30 นะ เดี๋ยว โอ้โหเกมแมว นะครับมันมีสาวถ้ำมาจองนะกนิชาแล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้ผมไม่เคยเล่นเกมเนี้ย นะ อ่ะ แล้วก็ค่าย PP นะครับ ก็มีคราเคนเนาะคาวบอยโก แดโก้แล้วก็เกมเพชรนะ เพชรจะย้อมนะครับผม อ่ะในกลุ่มก็เล่นไปบ้างแล้วนะ นี่นะครับเพราะผมบอกในกลุ่มแล้วว่าผมจะเข้ามาจัดสาวถ้ำซะหน่อย มา เฮ้ยตอนนี้กลุ่มมี700แล้วนะเพื่อนๆมาดูสาวถ้ำกันดีกว่าวันนี้มันจะแจกอะไรแจกตังค์หรือแจกเกลือ นะ อ่ะพกทุนมา200 บาท เบ็ด8เหมือนเดิม
Okay.
อย่าบอกนะว่า ไม่จริงหรอกทีเดียวเข้าเลยเหรอ นี่ไงอุ้ย มาดี โบ๊ทเดียวเข้าฟรีสปินเลยนะเพื่อนๆนะ โอ้โห เอ้ย ยังไง โอ้โห เข้ามาเพื่อ โอ้โหขัดดวงก็แล้วนะ สวย128 10มาข้างหน้าอุ้ยยังได้เคครับ พัก10พักโอ้ย185 บาท โอ้โห โอเค195 บาท ก็ถือว่าเปิดหัวมาดีวันนี้ ช็อตเดียวเข้าฟรีเลยนะ อ่ะมีทุนละ เพิ่มเบ็ดไปเลย เพิ่มเบ็ดปุ๊บเงียบกริบ <coughs> ยังไงเพื่อนสวยครับโอเค ผักมาโอ้โห ดูลายมันดีเพื่อนๆ ลายมันสวยนะแต่มันไม่จ่าย ยังไงได้น้ำเงิน คิวมา เอ้ย ไปจัดไปเบ็ดยี่ลองเสี่ยงดวงดูนะ ยังได้ผักวิถือว่า ตัดสินใจดี วิตัดสินใจดี ยังไง โอ้โห เอา ถอยนะ <laughs> ลดเบ็ดลงมา โอ้ ยังได้เค ยากอะ นี่ไง โอ้ หน่วงด้วยนะ อะไรวะนี่เล่นแบบเช้าๆเลยนะ อุ้ยโอ้โหดอกนี้96เกือบล้างกระดานนะเมื่อกี้อะ เอา115ได้ไหมอุ้ยได้เจ ว้าย มาเบ็ดยี่เหมือนเดิม ลองเสี่ยง อุ้ยยังได้ผัก ชิวมา สวยงามอย่างนั้น ผักเพิก อุ้ย ไอหัวทอง126 บาท เอาวะ น่าจะตีคืนได้นะครับเพื่อนๆนะ อุ้ยดูทรงมาดี เฮ้ย140ยังได้อยู่ อุ้ย เจไหม ว้า อะไรวะพอลุ้นอะไรแล้วมันไม่เข้าทุกทีเลย โอ้โห เกินไป ไป โอ้โหเงียบแล้วนะเพื่อนๆมีวายไม่แตก <laughs> เอาละสาวถ้ำ มาดิ มาอีกที วาย เฮ้ย ไปถอย โอ้เล่นเพลิน เหลือไม่ถึง100ขอหน่อยอุ้ย ยังได้สูง 10A โอ้โห วายช่อง2ไม่แตกเนี่ย คือดวงเฮี้ยแล้วนะ ถ้าวายช่องที่2ไม่แตกอ่ะ เอ้ย scatter 3ตัว โอ้ อยู่ๆก็เข้า โอ้โห เฮี้ยงงเลย ตกใจเลยนะ ไป ยื้อชีวิต พิชิตเงินแสนมาดิ เคลงสวยงาม ยังไงต่อโอ้โห ยังได้อยู่ ผักมาว้าย อะไรอะ10อุ้ย ขอร้องเถอะ โอ้ อีกหนึ่งทีสุดท้ายยังได้เคหูดอกนี้144คิวไหมข้างหน้าโอ้โห471 บาท เอาว่ะ มาแล้วนะฟื้นคืนชีพ อู้ คอมโบนอกนะโหดจัด นั่นไง ยังได้น้ำเงินอยู่ เอได้ใช่ไหม ยังได้อยู่ คิวช่องแรกว้า อะไรอ่ะ มาเพิ่มเบ็ดไป สวยครับ <laughs> โอเคไม่ชมไม่ชมจะอยู่นิ่งๆดู อ้าวนิ่งไปก็ไม่ดี กูได้ผักดอกนี้ สวยงาม240เฮ้ย โอ้ย10ผัก <laughs> ขอก็ไม่ให้ ไม่ขอก็ไม่ให้ ขึ้นเบส40ไปเลยนะ ยังไงโอ้ย scatter ขอร้องกูขอ โอ้ยเอาดิเข้าเบส40นะครับเพื่อนๆ เอา ถึง 2,000 พอเลย นะ ไม่ขออะไรมาก ยังไง ว้า ไอสัตว์ล้างไม่ดี หลายรอบแล้วนะที่วายช่อง2นะครับมันไม่แตกนะ เจ ขอหน่อยขอหน่อย ยังได้เคพัก โอ้ เอ้ย เหมือนรู้ชะตากรรมอะ296 บาท ไอ้สัส โอ้ ไปไม่ถึง 2,000 นะเพื่อนว่านะ เราต้อง ฝ่าฟันไป โอ้โห เงียบกริบยังได้อยู่ โอ้ย ทำไมไม่เคล่ะน่ะ คิวมาสวย เคเจ มาดิ10มา โอ้ อะไรยังไง มา <laughs> ลดเบ็ดลงนะสู้ไม่ไหวครับ กิบเลยทีนี้ ขอทักเข้ามาหน่อยนึง โอ้โห โคตรเกลียดเลยนะ ไอ้ที่มันลงมาเป็นแนวตั้งอ่ะ เป็นอันเดียวแนวตั้งอ่ะ มันจะลงมาทำไม มาเป็น40ใส่แม่งเลย มาดิวะ ยังไง โอ้ โอ้โหไหลอีก <laughs> ไหลเป็นน้ำเลยทีนี้ อ่ะเหลือเบ็ด20เหมือนเดิม 12แล้วกัน สู้ได้ยาวๆหน่อยนะเพื่อนๆนะ บางทีก็ห้าวจัดไงฮึกเหิม ไปเบ็ดสูงเบ็ดเยอะ ไม่ค่อยดีด้วยนะเพื่อนๆ เพราะว่า ไหลบ่อยนะ ไหล 2-3 รอบแล้วสั่นด้วยนะครับ ยื้อชีวิตได้ไหม เหลือไม่ถึง100พัก มา สวยงาม เค โอ้โห แป้งสาวถ้ำเอาอย่างนี้จริงเหรอ อุ้ยดูดิ รู้ละ รู้ชะตากรรมกูละ อุ้ย ดอกนี้108 บาท เอ้า มาดิ มาสวยงาม ยังไงต่อ 10 โอเค ไม่ขออะไรทั้งนั้น ยอม อุ๊ย สั่น เห็นไหมครับ มันสั่นนะ ดวงไม่ดีแต่หัววันเลยเหรอ 10 ดูทรงแล้ว น่าจะตายคาถ้ำนะเพื่อนๆนะ อ่ะโอเค จบ ไอสัตว์กูเล่นมาตั้งนาน โอ้โห จะไม่เสียใจเลยนะ ถ้ามันเสียตั้งแต่3นาทีแรก 5นาทีแรก ยื้อมาตั้งนาน เข้าฟรีด้วย เข้าฟรีเบ็ด40ด้วย ไอ้เหี้ย อ่ะ อย่างที่เขาบอกนะครับ เพิ่งเข้าฟรีอย่าเพิ่งดีใจนะ <laughs> มันอาจจะไม่จ่ายก็ได้ ก่อนจะไปเดี๋ยวผมฝากกลุ่มไว้หน่อยละกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพอตไทม์นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็หากใครที่เข้ามาดูมาชมนะครับ เกิดชอบใจถูกใจยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนละ ไม่ไหว ไอสัตว์ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ